วันนี้จะพามาทำสังขยาจากไข่ขาวนะคะ และเมื่อวานเราทำขนมทองหยอดกับเม็ดขนุนไข่เป็ดไข่ขาวก็จะเหลือเยอะนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นไข่ขาวในการทำนะคะ แล้วก็ใช้ถั่วเอา ถั่วนี้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม จากเมล็ดแห้งนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำนึ่งนะ ก็จะได้มาเท่านี้ค่ะ หัวกะทิ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลปี๊บ สี่ร้อย กรัม แล้วก็ใบเตยนะคะ สี่ห้า ใบ ขั้นตอนแรกก็ขยำตัวไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะ ก่อนที่จะทำขนมก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ หรือใครสะดวกใส่ถุงมือก็ได้ค่ะ ขนมไทยโบราณก็ธรรมดาก็ใช้มือทำนะคะ ตามบ้านๆทั่วไปนะ ขยำไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีนะคะใช้ใบเตยในการขยำก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แต่ถ้าไม่มีใบเตยก็ใช้ใบตองก็ได้ค่ะ ขยำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกตัวเข้ากันดีนะคะ จนไข่จะขึ้นดี ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราใช้มือทำนะคะ มือของเราหลังจากทำขนมเสร็จก็จะนุ่ม <laughs> เพราะว่าไข่ขาวบำรุงมือนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ
หัวกะทิจะอยู่ที่ราว แปดร้อย กรัมนะคะ ส่วนไข่ขาวจะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บ สี่ร้อย กรัมของเราทำออกมาสูตรนี้นะคะ ไม่หวานมาก
ขยำจนขึ้นฟูแต่แล้วเราก็จะกรองนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกรองอย่างนี้ก็ใช้ผ้าขาวบางได้นะคะ ถั่วนี้เราก็ใช้สารพีในการบี้นะคะ ไม่ได้เอาไปปั่นนะคะ ก็เอามาคลุกเคล้ากับน้ำกะทิไข่ขาวที่เรากรองเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปหั่นหัวหอมนะคะ อาจจะไม่ได้หั่นโชว์นะคะ แล้วก็เจียวหอมกัน เราจะนำไปกวนนะคะ ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนข้างจะไม่ได้ค่อนข้างอ่อนนะคะ ไม่ได้แรงมากนะคะนี่ก็คือหอมเจียวที่เราเจียวไว้สำหรับจะไปโรยหน้าขนมนะคะ เพิ่งเจียวร้อนๆเมื่อกี้เลย เจียวเองมันจะหอมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันไปทาขนมด้วยค่ะ ก็ค่อยๆกวนไปนะคะ ก็ใส่ไข่ขาวเยอะก็ค่อนข้างจะติดกระทะพอสมควรนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ มันติดกระทะก็กวนต่อไปค่ะ กวนไปสักสิบนาทีก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเทใส่ถาดค่ะ ก็กวนให้มันกึ่งสุกไปเลยนะคะ พอเทใส่ถาดแล้วนะคะ ขนมของเราจะได้มั่นใจว่าสุกสนิทนะคะ เราก็ได้ทาน้ำมันหอมแดงที่ก้นของถาดแล้วนะคะ น้ำมันหอมแดงของเรานะคะ เทลงไปเลยค่ะ ยังไม่ทันได้อบเลย รู้สึกว่าขนมจะอร่อยแล้ว ใช้พายค่อยๆเกลี่ยให้เรียบที่สุดนะคะ ก็เราไม่ใช่มืออาชีพอะเนอะ ก็เรียบแค่ไหนก็เรียบแค่ที่จะเรียบได้ค่ะ เราก็ได้พยายามเต็มที่แล้วนะคะ ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตั้งไฟ ก็เราใช้ฝาโอ่งในการอบนะคะ ใช้กาบมะพร้าวค่ะ สักสิบนาทีก็น่าจะได้แล้วนะคะ หรือว่าสักไฟมอดลงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะเรากำลังสังเกตอยู่นะคะว่าไฟของเราแรงไปหรือเปล่า แล้วก็สังเกตแล้วจะอบไปสักระยะหนึ่งนะคะ ราวๆสักประมาณ ห้านาทีกว่าๆ เกือบ เกือบสิบนาทีนะคะ แล้วก็น้ำมันมาโรยหน้าอีกทีนะคะ น้ำมันหอมเจียวของเรานะคะ ทาหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาอบต่อนะคะ รู้สึกว่าจะอบไปได้สักประมาณ แปดนาทีได้ค่ะ อืม เราก็ได้จัดการเติมกาบมะพร้าวแล้วก็เศษถ่านลงไปข้างบนอีกนะคะ แล้วก็อบต่อ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เราใช้กาบมะพร้าวสามชุดด้วยกันนะคะ ในการอบ อันนี้เป็นชุดที่สามแล้ว เมื่อกี้เราแอบเปิดเข้าไปดูแล้วนะคะ เหลืองอ่อนๆแล้ว แต่เราจะให้เหลืองเข้มอีกนะคะ เราก็เลยเติมกาบมะพร้าวไปอีกรอบนึง อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนจบตอนที่เปิดออกแล้วนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็อบมาเป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวดูตอนท้ายนะคะว่ากี่นาทีนะคะ ก็กะว่าจะอบอีกสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทั้งหมดก็เท่ากับจะอบอยู่ที่ อ่า ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ใส่หอมเจียวของเราโรยลงไปนะคะ ก็โรยเยอะก็อร่อยเยอะนะคะ อร่อยที่หอมเจียว เสียงเพลงที่เข้าไปเป็นเสียงเพลงของบ้านงานบวชนะคะ มีงานบวชอยู่แถวบ้านนะคะ หน้าตาก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาอบต่อ ก็อบจะเสร็จถ่านเล็กๆที่เหลือนะคะ แค่นั้นเอง ต่ออีกจนจนไฟมอดอะค่ะ นี่นะคะ หน้าตาหม้อแกงของเราหลังจากอบเสร็จแล้วก็ได้ยกขึ้นมาพักไว้บนโต๊ะแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ ก็เป็นวิธีการทำหม้อแกงแบบ บ้านๆนะคะ ชาวบ้านนะคะ ใช้เตาถ่านในการอบนะคะ